ของกศนนี่ก็บอกรู้สึกแบบดีอ่ะมีความสุขอ่ะเพราะรู้เห็นว่าคนในพื้นที่คนกศนนี่เก่งนะคะแต่ไม่รู้ว่า ตัวเองเนี่ยคือสงสัยแบบคลุกคลีกับงานของกศนมากเกินไปงานมันคุ้นเคย เราก็ไม่รู้ว่าจุดเด่นที่เราจะเอาออกมาให้คนอื่นเขาเห็นเนี่ย มันจะต้องเอาตรงไหน
จะบอกว่าเขาเป็นคนที่ผู้ชนะสิทธิก็ได้ เพราะทำทุกหน้าที่นะคะ บางคนเป็นอสมด้วยนะคะ บางคนก็เป็นครูสรชเป็นครูกศน ตอนนี้เวลาที่กลับบ้านกลับบ้านนอกบ้านเฮานะที่อุบลนะคะ ปรากฏว่า
คนบ้านเดียวมากันด้วย
แม่นบอกมาหลายที่อุบลมาหลายบ่คะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ ปรากฏว่าไปเจออานะคะอาปรากฏว่าป้ายยาวมากนะอาเป็นอะไรบ้างอาเป็นอสม อาเป็นครูกศน เป็นหมดเลยป้ายยาวเลยป้ายยาวอาทำไมเอาเยอะคือมันนะน้องบอกมันนะหลานอย่างเงี้ย
พอได้ค่ะ
เป็นหน่วยงานเดียวค่ะนะคะที่ ผูกพันกับคนนะคะต้องเรียกว่าตั้งแต่เริ่มที่จะ ออกเสียงเป็นออกเสียงได้อ่านได้ไปจนกระทั่งตายนะคะเพราะว่า ไม่มีกรมไหนอะค่ะที่ มีเขาเรียกว่าอะไรนะคะคำจำกัดความว่าเป็นกรมที่ จัดการศึกษาตลอดชีวิตมีกศนที่เดียว
แสงของกศน คนที่ทำงานของกศนเนี่ย ลงไปหาชาวบ้าน ลงพื้นที่จริงๆลงไป มากนะคะคือ ถ้าจะบอกว่า คนที่มีวิญญาณของความเป็นครูกศนจริงๆเนี่ย ถ้าพูดไปตอนนี้จะอย่าเพิ่งน้อยใจนะคะว่า ครูในอดีตเนี่ยจะมีความเป็นครูมากกว่าใช่ไหมคะมีความเสียสละ ทำทุกอย่างเพื่อให้ชาวบ้านได้
ใน อีเมลที่ชาวกศนส่งมาแต่ละเดือนแต่ละวันนะครับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับจะเป็นภาพข่าวประชาสัมพันธ์ ที่เหลือนั้นก็จะเป็นข่าวสั้นนะครับ แต่ถ้าจะถามว่าสิ่งที่เราอยากได้มากก็คือ สิ่งที่เป็นสกู๊ปเป็นบทความอันนี้ค่อนข้างจะหายากนะครับ ที่เห็นส่งมาค่อนข้างเยอะอย่างที่ของมติชนนะครับก็จะมีของกศน.อุบลนะครับ ศรีสะเกษจะส่งมาบ่อย ส่วนที่อื่นนั้นส่วนมากจะเป็นภาพข่าวนะครับ ภาพข่าว
หรือว่ากศน.ตำบลเนี่ยเรามีอะไรดีนะคะในแต่ละพื้นที่ของเราเนี่ยค่ะน่าจะนำเสนอนะคะผ่าน ตามที่เพื่อนสื่อมวลชนที่บอกไว้แล้วว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Twitter หรือว่ามีตอนนี้คือของ Nation ก็จะมี OK Nation นะคะสามารถที่จะเป็นคนข่าวเล่าเรื่องได้ด้วยตัวเองแบบนี้แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ย้อนกลับไปที่พี่ตุ้ยเคยบอกไว้ก็คือว่าลองถามใจตัวเองก่อนว่าถ้าเราเป็นคนทั่วไปเนี่ยเราอยากอ่านไหมข่าวเนี้ยเราสนใจไหมอ่านได้ประโยชน์ไหมนะคะอันนี้คืออยากจะให้ตระหนักนิดนึงว่าข่าวจะต้องเป็นข่าวที่ดีแล้วก็มีคุณภาพแล้วก็ เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางสร้างสรรค์ของสังคมนะคะซึ่งคนกศนเองเนี่ยก็มีเนื้องานค่อนข้างมากมายอยู่แล้วนะคะตามที่ต่างๆซึ่งความแตกต่างตรงนี้นี่แหละคือเสน่ห์ของชาวกศนนะคะอยากจะ
อยากจะไปนะว่าเขาว่าอยู่ลำบากกันแค่ไหนว่าเฮ้ย อยู่อมก๋อยอ่ะ ลำบากมากขึ้นเขากว่าจะไปกูจะตายไหมเนี่ยกูจะเอาชีวิตกูมาอยู่กับกศนอย่างเดียวเนี่ยถึง2 ทุ่ม 3 ทุ่มพี่ตุ้ยไปเคาะประตูเขาบอกเขารอทั้งวันแล้วรอไม่ไหวอ่ะปิดประตูไปเคาะประตูเคาะประตูดูงานตอน3 ทุ่ม ตายนี่อะค่ะคือบอกเราก็คือมันอ่ะไปกศนทำงานแบบลุย ทั้งเหนื่อยแล้ว
พี่นุชประทับใจไหมคะประทับใจทริปไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ทุกทริปอะค่ะเพราะว่าได้เห็น คนกศนทำงานจริงๆนะคะก็ต้องรู้สึกก็รู้สึกประทับใจในคนที่ทำงานนะคะเพราะว่าเอาความรู้ เข้าไปให้กับชาวบ้านนะคะ